ยังว่าสิพายายสู่ไปเบิ่ง
อืม สวัสดีจ้าพี่น้อง
อืม
คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดข่า
อืม
ตัดข่าขายล้างข่าขายจ้ะพิกัดกับบ้านเก้าขามตำบลเก้าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ใจข่าเงินแสน เดี๋ยวไปหาเราจ้ะพ่อใจสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีเออ
นั่งเฮ็ดอยู่เสือกับว่าใส่ <laughs> เฮ็ดจังไดเนี่ยพ่อขุดขึ้นมาแล้วล้างน้ำอยู่หมองขุดเลยบ่นี่หรือจังได
บ่ใส่แล้วเออ เอา บ่เลี้ยวอืมก็เอานี่นี่เครื่อง
โอ้
แรงดัน
เครื่อง แรงดัน
แม่น
เอ้าต้องต้องซื้อเครื่องอันนี้บ่พอจังสิขายค่าได้นี่
เอาก็จังซั่นตัวละมันจังสิออก
บ่
อืม
โอ
เพราะว่าเฮา
้
เฮาต้องล้างออกให้แบบว่าให้ม้วนนี่ออกเบิดนี่เฮาล้างเฮาสีดเออ
ทางดินออกบ่
ทางดินออกกาบออกพู้นแล้ว เออ
โอ
ให้มัน้ให้มันเป็นกาบออก ตัวกาบมันน่ะ
อืม
เฮาก็ปาดเอาตัวนี้ ปาดเหนือปาดนายมันนี่
ปานห่างมันออกจนเบิดเลยบ่พ่อ
พูดแล้ว อืมเฮ็ดจนว่าเขากินได้พุ่นตี้
โอ้
แบบว่า
นี่เป็นค่าหยังพ่อนี่นี่
ตัวนี้มันค่าโคม เขาเอิ้นค่าโคม
ค่าโคม
ค่าโคมค่าใหญ่
คน ค่าใหญ่คนละอย่างกับข่าเหลืองแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นเออคนละอย่างกัน
เอ้าแสดงว่าขายได้ทุกข่าเลยแม่นบ่พ่อ
ขายได้เบิดนั่นล่ะเออ
โอ้
มันแบบว่ามันข่าเหลืองมันมันสิอ่อนแออยู่ถ้าผู้รักษาบ่ได้บางทีละหัวมันค่าโคม
อุ้ยอันนี้พ่อก็ปลูกเองบ่จ้ะนี่
แม่นก็จังว่าม่วนกำลังสิเอาไปปลูกไปอันน่ะ
โอ้ตัวนี้สิเอาขยายต่ออีก
ม่วนเอามา ขยายออก หัวแก่มันเฮาก็เย็ดใส่ถุงขาย
โอ้สิจงหัวอ่อนมันไว้ปลูกต่อขยายพันธุ์ต่อ
แม่น ขยายพันธุ์ต่อ
ขุดมาก็สิรกๆจั่งซี้บ่พ่อนี่
ก็จั่งซี้แล้วเออ
แล้วก็มาฉีดน้ำล้างออกเอา
แม่น
โอ้เออเออบาดนี้พ่อราคาค่าโคมนี่ต่อถุงนี่จักบาทพ่อต่อกิโล
<laughs> เออมันก็สิประมาณอยู่สองร้อยกว่าบาท
ถูกโลละ
ถึงโลละสามกว่าบาทยี่สิบกว่าบาท
ซาว ซาวกว่าบาท โอ้
<laughs>
มื้อหนึ่งได้จักถุงพ่อเดี๋ยวนี้รายได้นี่ที่เฮ็ด
บ่มันก็สิได้อยู่ประมาณนี่ก็สิสามถุงสามถุงมันก็สิหกเจ็ดร้อย
โอ้หกเจ็ดร้อย
แม่น
ซ้ำแห้งเจ้าของเฮ็ดได้
แม่น
โอ้พี่น้องรายได้มื้อละหกเจ็ดร้อยนี่บ่ธรรมดาเด้อจ้ะ
มันก็ได้หลายเติบอยู่นั่นแหล้ว
เออเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดขายทุกมื้อบ่พ่อ
ทุกมื้อ
โอ้แม่ค้าทางไหนจะมาเอาพ่อ
เออคนทั้งพุ่นละทั้งน้ำคุณเขาเจ้าส่งตลาดเจริญสอกเจริญสีพุ่นแล้วส่งโรงงาน
โอ้แม่ค้าเก่าที่เคยมา
แมนแมน
เอาตลอดนั่นบ่พ่อ
เอาตลอดอืม
อืมนี่พี่น้อง
อืม
มีดน้อยๆเนาะพ่อเนาะ
มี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 
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมีขายบ่พ่อนี่
อืม มีมี ดวงละยี่สิบบาทเอง
อืม โอ้
มาลงทุนหลายดอก <laughs>
บ่ บัดเครื่องแรงดันน้ำนี่จักบาทละพ่อนี่
นี่พันพันเก่า
โอ้พันเก้าโอ้ยพ่อซื้ออยู่พี่น้องเดี๋ยวข่อยได้ขายค่าข่อยก็สิ ซื้อคือกัน
<laughs> ชื่อตัว
<laughs> เดี๋ยวมาสืบสืบเบิ่งก่อนใกล้สิได้ขายละค่าข่อย
เออ เออมันได้ขายอยู่ได้เหรียญบ่พอไว้
สิมาขายน้ำพอนี่ล่ะ
เออพอไว้เราก็ หาวดองดองตัวซื้อกี่ร้อยห้าร้อยไปขายน้อยเดียวได้เงินสี่พัน
อืม
ห้าพัน
นั่นติล่ะ
มันก็พอเฮ็ดเล่นอยู่
เออ
เขาก็ได้อยู่กับบ้าน
บัดราคาข่าเหลืองพอสิฮู้บ่พ่อราคาข่าเหลืองช่วงนี้
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้บ่บ่ได้ขายเลยข่าเหลืองเพราะว่าเอาไว้ปลูกอย่างเดียว
โอ้เอาแนวไว้ต่ออย่างเดียว
แมน
พ่อมันยากอยู่เดะพ่อลองปลูกเบิ่งแล้วเนาะ
แมน
มันเป็นเชื้อราแหมพ่อ
มันมันเกิดเชื้อราตัว
โอ
จังว่าจังว่าบ่ทันได้ปลูกต้นฝน
้ อืม
ปลูก
เอาเอาอยากให้แนะนำพี่น้องเราต้องปลูกช่วงใดพ่อมันจั่งสิบ่เป็นโรค
เอาช่วงช่วงนี้นะมันมันมันก็จังสิอันนั้นดีอ่า
ช่วงฝนเลยนี่บ่
บ่บ่ปลายฝน
ช่วงปลายฝน
แมนเพราะว่าเฮาก็ต้อง หดเอาแล้วคันเฮาอันนั้นแต่ว่าบ่หดถ้ามันได้ปลงแล้วก็บ่มีปัญหาดอก
บ่
เออ ถ้าหดแล้วมันก็ดีเสร็จแล้วมันก็มันก็ได้ขายไว
อ
ว่าง่ายๆซะ
ื ม จ้ะจ้ะ
เออ ถ้าเฮาหดเฮาหยัง
คันก็อยากแนะนำให้ปลูกช่วงปลายฝนแม่นบ่พ่อจั่งสิแน่นอนเนาะ
แม่นแม่น แม่น มันก็จังสิอันนั้น
ถ้า อืมอืม
แต่ว่า
ถ้า
หมวดกาฬสินธุ์เขาเจ้ามาเอาส่งไปเขาเจ้านั่นห่วย เขาเจ้าโทรมาว่างามแล้วว่าซั่น
บ่
แป๊บเดียวเอง
นั่นติล่ะ
ดินเขาเจ้ามัน เป็นดินทราย
อืม
มันหลุดเร็ว
สิได้ล้างน้ำอีกรอบหนึ่งบ่พ่อนั่น
แมนแมน เก็บเขากระต้าที่ละบาทเดี๋ยวเขากระต้าก็ฉีดเลย
โอ้ แล้วก็ใส่ถุงบ่พ่อ
ก็ให้ถุง
หายวิธีหายจั่งใดพ่อใส่ถุงเลี้ยงจั่งใดล่ะ
เอา บ่บ่ค่าแก่นี่มันเลี้ยงบ่ยากค่าค่าอ่อนดอก
บ่
อืมคันเจ้าสิเฮ็ดนั่นเจ้าก็จังมาให้ยายสุไป เลี้ยงให้
ให้ให้จั่งให้ยายสุไปสอนเนาะ
แม่น
อยู่เรือน
แม่นตัวใดตะไคร้ก็คือกัน
แม่นแม่นมันมีวิธีเลี้ยงลงถุงอีกพี่น้อง
แม่นตะไคร้ก็ยายสุตัวไปบอกเขา
เออ
ห่วยตะไคร้มันก็ มันก็พอปลูกได้ละหกบาท
เดี๋ยวนี้บ่พ่อ
แม่น
แม่ค้าเพิ่นรับบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะว่ารับแต่ว่าเขาไปส่งตามโรงพยาบาลเขาไปให้หมวดอบสมุนไพร
บ่ โอ้นั่นติล่ะ
โรงงานเขาเอาอยู่แล้วเออแต่ว่ามัน
แม่ค้า
อยู่อำนาจที่แต่มันก็บ่อยากไป
แม่นมันไกลมันก็บ่คุ้มค่าน้ำมันเราไปส่งดอกพี่น้องก็ว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดนั่น
<laughs> ก็ยังว่า แต่ว่าถ้ามันเอามันก็บอกแล้วไม่ค่ะ
อืม
มื้อนี้เฮ็ดตะไคร้นี่เด้อเก้าถุงสิบถุงตะไคร้มันเฮ็ดได้ไวอยู่
จ้า
ตะไคร้นั่น อย่างขี้ลายมันก็ได้อยู่มื้อละ สามสี่สิบถุง
อืมแม่นแม่นแม่นมันเฮ็ดง่ายอยู่เดะ
ตะไคร้มันเฮ็ดง่ายกว่ากัน
ข่านี่ต้อง
มัน
เฮ็ดจั่งซี้บ่พ่อนี่
มันหลายขั้นตอนค่ะอืม
อืมเบิ่งติล่ะพี่มายุ่มมายั่วอยู่เนาะ
แต่ว่า แม่น มันยุ่มมันยุ่ยปลาดอกจังซี่แล้วก็งามได้ล่ะ
เออ ต้องใช้มีดน้อยๆแนวนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่นตัวมันจังแท่งได้เออแท่งไป้น้ำหล่องมัน
โอ นี่จ้ะ
แต่ว่ามันก็เป็น ให้มันก็บ่แม่นงานที่หนัก
อืมๆๆ
ไปเอาก็บ่พอสามสิบนาทีเลยแล้วเอามา
โอ้
เสียมนั่นนี่เสียมเสียมอยู่เทิงรถบ่ เสียมคนนั่นมันเป็นเสียมเหล็กเออ
เอาเสียมเหล็ก
เสียมเหล็กแล้วเออสับเอาแล้วก็งาดขึ้นเลย
ซัวเอาบ่พ่อ ต้องกอหนึ่งนี่เราเอาขึ้นมาเบิดเลยแม่นบ่พ่อ
เอาขึ้นมาทีเดียวเลย
โอ้
จงบ่ได้
จงบ่ได้
บ่
มันมันเป็นหยังพ่อ
เอามันสิเกิดเชื้อราได้บัดมันเป็นแผล
โอ้จ้ะ
เพราะว่า ม้วนนี้เฮาเอามาจังไดหัวมันก็ต้องขาด
จ้ะ
เออ เฮาเฮาอยากได้เฮาก็ปลูกใหม่ไปเลย
โอ้ปลูกใหม่ไปเลย
แม่น
คือเอาต้นอ่อนมันไว้จั่งซั้นเนาะพ่อเนาะ
ก็จังซี่แหล้วนี่เออม้วนม้วนนี้มัน
เออม่วนนั้นพี่น้อง
เออ ก็ให้มันมีส่วนมีหนอแหน่ซั่นตัวล่ะคือจังซั่น
อืม พ่อยังมีคันข่าขายแหน่บ่ช่วงนี้
คันคันสิขายนั่นมันก็อันอยู่แหละแต่ว่าแม่บ้านเขาบ่อยากขายแล้วเอียวนี่เออเพราะว่าเขาสิปลูกของเขา
โอ้บ่
จักสองสามไร่
บ่มีเนาะ
บ่บ่บ่
เออเออเดี๋ยวช่วงใดมีจั่งสิพามาพี่น้องพามาเบิ่งเนาะ
อ่าๆ แม่นก็จังว่า
จ้ะเดี๋ยวพ่ออืม
ทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อำเภอเมืองเขาเจ้าก็อันนั้นอยู่
อืม
ก็จังว่ามื้อใดล่ะเพิ่นสิลงมาเอาตะไคร้ หมวด หน้า
อืม
มื้อนั้นเขาเจ้าก็เอาไปรถหนึ่ง
พ่อบัดนี้ถามแหน่ข่าแดงนี่เราเอามาเฮ็ดจั่งซี้ใส่ถุงได้บ่พ่อเพิ่นซื้อบ่แม่ค้า
ได้คือกัน ซื้อคือกัน
ซื้อคือกัน
แม่น
โอ
ซื้อ้มันก็แบบว่าราคามันก็บ่คือกันแล้วกับข่าเหลือง
โอ้ ข่าเหลืองสิราคาสูงกว่าหมู่แม่นบ่พ่อ
แม่น
ข่าข่าอันนี้อิหยังเกาะข่าโคมบ่ตัวนี้
ข่าโคมข่าขาวใหญ่
ข่าขาวใหญ่สิลงมาอีกหน่อยหนึ่งบ่
แม่น
ข่าแดงก็สิอีกราคาหนึ่งเนาะ
แม่น
โอ้
ตัวนั้นมันขายนอได้ได้ล่ะ
จ้ะจ้ะ
อ่าอันค่าแดง
ข่าแดงเอาไว้ขายหน่อดีกว่าเนาะขยายปลูกไว้ขายหน่อดีกว่า
แมน เอามันก็นอนเอาเฮ็ดจังไดอันห้าสิบนอมันก็ จักบาทสามสิบสี่สิบบาทล่ะ
แม่นจ้ะ
มันก็พอได้ใส่อยู่
นี่คือเป็นอาชีพหลักไปแล้วแม่นบ่พ่อนี่เฮ็ดข่านี่
โอ้ย จนบ่อยากเฮ็ดมัน
นั่นติล่ะ
บ่เฮ็ดเลยมันบ่เบิ่งว่าปลาถิ่มเลย
เห็นอยู่
เออสิไปไถที่ละนั่น
เออ
สิลงข่าลงตะไคร้
สิลงข่าลงตะไคร้แล้วว่าเพิ่มเนาะ
แน่
อืม
ห่วย เฮ็ดมันสามสิบไร่เฮ็ดค่างานเดียวนี่ก็สู้ค่าบ่ได้เด้
แม่นบ่พ่อ
แม่นตัว
โอ
<laughs> เดี๋ยว้จะขายเจ้าก็ฮู้ดอก
จ้าจ้าบ่ทันได้ลองขายเบิ่งอยู่เพราะว่าที่เอาพันธุ์นำพ่อไปนั่นก็ปลูกต่อนะพ่อ
<laughs> นั่นละ
ขยายไว้ก่อนบ่ทันอยากขาย
ก็แม่นอยู่ตัวละ
ให้มันปลูกขยายได้สี่ร้อยหลุมแล้วเดะพ่อ
เนี่ยเห็นบ่อันนั้น
แต่ว่ามันบ่บ่รู้ว่าจักไร่นะมันปลูกไปนำสวนนั่นยายไป
ยายหนึ่งพันหลุมแล้วว่าซั่น
นั่นติล่ะ ต้อง
เราเราก็มาหานี่แล้วนี่คนบรรพหัง
อืม
โทรมาหายายสูอยู่ตัวเพิ่นเพิ่น้ให้ไปเอา
โอ จ้ะ
บ่อืดดอกเพราะว่ามีตลาดรองรับมีโรงงาน
อืมอืมอืม
คนก็บริโภคอยู่จั่งซั้นครอบครัวใดน้อบ่กินข่ากินตะไคร้
จ้ะ
อีหลีตัวละ
โอ้หก มื้อละหกเจ็ดร้อยอย่างขี้ไร่ก็สองเท่าเฮ็ดได้สามถุงแหล้วเนาะพ่อเนาะมื้อหนึ่งเนาะ
โอ้ยนี่พ่อก็เฮ็ดผู้เดียวอยู่นี่
อืม บ่ โอ
ก็สิสองสามถุงล่ะแม่เพิ่นก็ไปหยอดน้ำกรดยาง
้ สามถุง ห่วย
ห่วยมัน
เออ
พอได้อยู่ได้ล่ะนี่เฮ็ดผู้เดียวก็ได้
จ้ะ
ก็สิล้างให้เพิ่นทีละบาท
เพิ่นมาเอาจักโมงพ่อ
ห่วย สามสี่โมงเช้า
สามสี่โมงเนาะเราก็มีเวลาเฮ็ดบ่รัดโตปานใด
เราก็มีเวลาเฮ็ดทีละ
เออ นั่นติล่ะ
ยามมื้อแลงมาก็เออเฮาคนมาแล้วเฮาก็มาปาดจัง
อืม
ยามมื้อเช้าเฮาก็ล้าง
เออ
แค่นั้น
ต้องเอาไว้ อันหม้องจับอันหนึ่งบ่พ่อ
อัน
รึจั่งใด
ตัวนี้บ่
เออ
เออเพราะว่าเออถ้ามันถ้ามีลำเขาสิจงไว้บ่มีสี่ลำก็เอาไว้สี่ลำมีห้าลำก็เอาไว้ห้าลำเพราะว่า
จงไว้อันหนึ่งบ่
มันมันมันสิเลี้ยงหัวมันหัวเขาเจ้ากินโดนๆใส่โดนๆน่ะ
บ่
เออเพราะว่ามันสิเลี้ยงหัวมันบ่ให้หัวมันเหี่ยว
โอ้ โอ้ ถ้าลำติดมาเท่าใดก็เอาไว้เท่านั้นบ่พ่อ
เขาก็เฮ็ด เอาเอาไว้เบิดเออมันก็มีส่วนดีนี่แหละมันมันก็มีส่วนดีจังซี่ล่ะน้ำหนักมัน
อืม อืม จ้ะ
มันก็มีน้ำหนักตัวละ
โอ
คือจังหัวจัง้สิสร้างบางทีขันบ่โล อืม
อืม
มันหนักนี่เขาว่ามันมันมีแป้งโอ้อันนี้มันมีแป้งคือมัน
อืม เอาปลูกได้ทุกสภาพดินบ่พ่อ
ได้ได้เบิดเออ
ได้เบิดเนาะ
ยิ่งยิ่งถมใหม่ๆแห้งอันนั้นดินทรายแห้งผิวงาม
บ่
อืม ถ้าเป็นดินทรายนี่
อืม
ถ้าถ้าเป็นดินหินมันมันสิอันนั้นมันสิเป็นลายๆ
โอ
เพราะว่าหินมัน้ สิจำตัวนี้มัน
โอ้ ข่าสิบ่งาม
บ่บ่สู่ดินทรายเขาบ่ได้
จ้ะ อืม
จังว่า ยายสูเพิ่นว่าไปหาดินทรายแน่พอมันว่าจังว่าไปถามสื่อดินตีนผู้อยู่
โอ้ สิซื้อดินเพิ่มอีกว่าพ่อปลูกข่า
<laughs> ที่ปลูกข้าไว้
สุดยอดเลยพี่น้อง
มันน่ะคือแพงแท้ละไรหนึ่งเป็นแสนว่าซั่นโอ้ว่ะ
โอ้ย บ่แพงดอกพ่อเพิ่นขายให้อยู่
<laughs> หมู่ละของหมู่ล่ะ
<laughs> เออ
เพราะว่ามันไก่เขื่อน
กะ ถือว่าพออยู่พอกินเนาะพ่อเนาะ นำอาชีพนี้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยก็พออยู่ได้อยู่
หน้าเราก็บ่ได้หัวซาปานใดไร่ก็บ่ได้หัวซาแล้วล่ะ
ก็พอ บ่บ่บ่
มัน ยึดอาชีพหลักจากการขายข่านี่พี่น้อง
อืม
พอใจขาเงินแสนอีหลีล่ะ หนึ่งไร่ได้เงินแสนอีหลีเนาะพ่อเนาะ เอาสรุปให้พี่น้องเราฟัง
ได้ได้อีหลีเนี่ย
จ้ะ
หนึ่งไรมีมีโอกาสได้เงินแสน
เออ มันก็ขึ้นอยู่กับราคานำเนาะพ่อเนาะ
เอา เอามันเพราะว่ามันบ่คงที่เด้มันบ่มันบ่คือผงชูรสไปจังซั่นได้
จ้า <laughs> แม่นอยู่
เขาติดราคาไว้ได้ม่วน
เออ
นี่ม่วนนี่เขาบ่ได้ติดอืม
เออ
ถ้าถ้าถ้า ตลาดต้องการว่าซั่นมันก็ขึ้น
โอ้
ราคามันน่ะ
พ่อเฮ็ดมาได้จักปีแล้ว
ว่ามันสองปีแล้วได้
สองปีแล้วนี่ราคาขึ้นสูงสุดนี่พ่อได้จักบาทจ้ะ
หวยมันห้าสิบบาทจังว่ามื้อนั้นอยู่กันทะลักแม่นไปถามเอาไปส่งเป็นหยังล่ะมันมา
อืม
เพราะว่ามัน ตกถุงละพันมันก็โลละร้อยล่ะ
ป๊าด แต่ละหม้องราคาก็สิบ่เท่ากันอีกเนาะพ่อเนาะ
บ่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 
เออ
บ่บ่คือกัน
บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอออย่างอย่างอำเภอเมืองนี่เดี๋ยวนี้ มัน โลละห้าสิบ
นั่น ข่าเหลืองบ่
ค่าขาวค่าเหลืองนี่แหละอืม้
โอ
ตะไคร้ก็ ก็จังว่าหมู่บ้านบ่เพิ่น ให้ไปถามตลาด ใครอยู่หนองสาวเพิ่นอยู่หัน
อืม
เพราะว่าเพิ่นเอาไป เขาก็มาเอาอยู่กับเฮียนได้แล้วเราเอาตะไคร้ไป
เออ
เขาก็มาเอาอยู่เฮียนเรา
เพิ่นได้ขายกันโลจักบาทพ่อทางอำเภอม่วงตะไคร้
ตะไคร้บ่
อืม
ได้ยินว่าทุอันนั้น โลละหกเจ็ดบาทได้ล่ะ
โอ้ ก็พอเฮ็ดแล้วเดะส่ำนั้นเนาะ
โอ้ย
มันเฮ็ดง่ายตะไคร้
เฮ็ดเฮ็ดแรงเดียวก็ได้ ซ้ำอันสิบถุงสาวถุง
อืม
มันก็เอาบ่ยากเออตะไคร้เฮาโซนมาเบิด
อืม
เหงามันบานเฮาก็มา เอามีดอันฟันฟันฟันตัวนั้นมันก็สั่นออกเลย
เออ
มันแต่ที่แรกก็เฮ็ดบ่เป็นดอกอืม
อืม
คนเฮามันบ่มีไผเป็นมาแต่ในท้องดอก
จ้ะ
มาเฮ็ดจังสิมาสัมผัสจังสิจังรู้จัก
อืม ๆ
ว่ามันเฮ็ดจังไดโอ้ยแต่ที่แรกอู้ยตายละบาดอยู่ว่า
อืม
ไปซื้อพันธุ์ข้ามาหมื่นหนึ่ง โอ้ยว่าคือสิให้สิห้องนี่มาเอาแปรงสีฟันถู
โอ้
โอ้ยว่า ลูกเมียพากูเฮ็ดแนวไรน้อบาดนี่ว่า
เออ
หมดมือก็บ่ได้ถุงหนึ่งตายแล้วบ่าก็เลย
โอ๊ย
พอดีมีเครื่องแรงดันนี่ไว้ห่วยเอาแนวนี้ก็น่าว่า
เออ
ก็เลยมาเอาแนวนี้ เนาะ
ทั่งออกเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย มันก็สีโป่งลงๆออกเลยเนาะ
โอ้
แต่ขี้หินขี้เห็นอยู่ในนี้มันก็ยังออก ปึ้งๆออกไปเลย
อืม เป็นงานเบา
โอ้ยมันก็บ่ได้หนักหนาหยัง
ๆ เออ แต่ว่ารายได้นี่หกเจ็ดร้อยต่อมื้อนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ถ้าช่วงราคาขึ้นนี่แตะพันเนาะพ่อเนาะ
ห่วย
อืม
สามพันก็ได้อยู่เลยตัว
โอ้ ปานนั้นบ่พ่อ ป๊าด
เห็นช่วงมันขึ้นนะ
เออ
สองสามพันก็ได้อยู่
อือๆ นี่บ่ได้ขายฝันเด้อพี่น้องเด้อ เว้าตามราคาที่มันช่วงมันขึ้นเนาะพ่อเนาะมันก็ได้อีหลี
เออมันขึ้นมันลงอืม
ช่วงมันลงเราก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าพออยู่ได้จ้ะพี่น้อง
เขาก็เฮ็ดบ่หลายแล้วอืม
อืม พ่อปลูกทั้งเบิดจักไร่จ้ะเดี๋ยวนี้พอได้หมุนเวียนที่ขาย
เดี๋ยวนี้บ่
จ้ะ
ห่วยบ่แม่นมันสิเป็นไรหรอกว่าบ่ทันได้แปลหุ่นดอกยังอันนั้นอยู่
โอ้
บ่หุ่นที่แม่นหันละซะก่อน
อืม
เฮ็ดเอาบ้วนซะก่อนที่
เออ
พอได้ค่าน้ำมันรถ
เออ
พอได้ไปไถ
จ้ะ
มื้อวานนี่ก็ได้หกเจ็ดร้อย
นั่น เงินเข้ากระเป๋าทุกมื้อเนาะพ่อเนาะ
ก็
เออ ถือว่าไคอยู่เด้อ
แบบว่าเฮาก็ลงทุนเทื่อเดียวเออเฮาก็บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยามันหยังปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
จ้ะ อืม เอ้า แม่นบ่พ่อของพ่อนี่
บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยได้เออบ่ได้ใส่จักเที่ย
โอ้
แต่ว่าต่อไปหั้นสิใส่ได้ละบาดนี่
เออ
สร้างสรรค์มัน
แม่นแม่นแม่นต้องสร้างสรรค์มัน ต้องให้มันงามเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
จ้ะ
เฮ็ดให้มันงามมันอันนั้นเดียวบาดนี่
เลาเฮ็ด เลาเฮ็ดแบบ ชาวบ้านเราปลูกธรรมดานำรั้วนำสวนพี่น้องเลาก็ยังได้เงินเดะนี่
แม่น ปลูกทิ้ง
ผู้เพิ่นลงทุนหลายเพิ่นก็ได้เงินหลักล้านอีหลีเนาะพ่อเนาะ
นักหลานแล้วแพ่ว่า
อืม
หมดหูจักกันนี่แหละเออ
เออ เพิ่นใส่สายน้ำใส่ปุ๋ยใส่นี่ให้ตลอดเลย เพิ่นก็
โอ้
ได้อีหลีจ้ะพี่น้อง
เขาเขาเจ้ารักษาดีเว้ย
อืม
มันก็บ่ปลูกหลายไร่ได้ล่ะ
จ้ะ แม่นแม่นแม่น
แค่ว่า
เออ
ปีแล้วมาเขาได้เงินสองสามล้าน
เออ เอาพ่อถ้าผู้อยากปลูกใหม่ใหม่นี่แนะนำแหน่พ่อว่าควรสิปลูกหลายปานใด ถึงไร่สองไร่บ่ ทดลองนี่
โอ้ยมันสิอันนั้นบ่ล่ะเออคันทดลองคันทดลองมันก็สิเพราะว่าเฮาเฮามันสิไปซื้อพันธุ์มันบ่ไหวดอกเออ
โอ
ตัว้สำคัญมันนั่น
จ้ะ
เฮาเฮาบ่ทันมี แห้งทุนมัน
จ้ะ
เอาปลูกน้อยๆหั่นซ้ำเครื่องงานนี่บานนี้จะฝ้าวขายที่
อืมอืม
ขยายออกเอา
โอ
เห็นบ่ทันนะของเจ้า
้ จ้ะแม่นแม่นแม่น
ขยายออกเงานึงมันสิได้หลายตัว
แม่นจ้ะ
อืม
ค่อยๆเฮ็ดไปเด้อพี่น้องอย่าไปลงทุนใหญ่บึ้มเทื่อเดียว
อย่าสิไปบุมบามมัน
ใจเย็นๆเฮ็ดเกษตร
<laughs> แมนเฮาก็อยู่นี่แล้วเฮาก็ปลูกตะไคร้แล้วมันจังไหว
อืม อืมอืม
ตะไคร้นั่นเพราะว่าเฮาก็เอาตะไคร้ที่เป็นหลักไว้ก่อน
จ้ะ
เพราะว่ามันก็สิไหวเฮาก็ได้ขายไว้
อืม
ได้ขายไว้มันก็ มันก็ได้ท่าม่วนนี่แล้วเออก็จังว่าอย่างนี้พี่น้องตั้งแต่หมวดปลูกมันก็ยังสิมาหันปลูกก็ดีเบิด
อืม เออ
ให้ขายน้ำแน่มันว่าโอ้ยมีราขายว่ะ
<laughs> ปลูกให้มันได้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออต้องเฮ็ดให้มันได้ซะก่อน
จ้ะ
ก็คือจังสิที่นั่น
อืม
แต่เฮ็ดกับลูกกับเมีย
เออ
เท่านั้นแล้วอือ
จ้ะ
บ่ได้ยากกับไผได้ล่ะ
จ้ะ
ยามมื้อแลงมาค่ำๆก็ไปเอาก็ได้
เออ
เอามาก็มาล้างข้าวเดียว
จ้ะ
มาเฮ็ดจังซี่แล้วนี่อือ
เออ
นี่
กะ
เฮ็ดแต่เช้านี่มันก็สิแล้วเลย
อืมอืม
ก็สิล้างให้เขา
จ้ะ
ล้างให้แม่บ้านนั่นละเขาก็สิมาให้ถุง
อืม เออ
คันให้บ่ทันเป็นมันก็มีวิธีอยู่ดอก อืม
จ้ะเดี๋ยวจั่งสิ
อืม
ฮอดของเจ้าของได้ขายก่อนพี่น้องของแม่ต้อยได้ขายก่อนจั่งสิให้แม่สุเลาไปสอนวิธีร่ายถุง วิธีตัดรากตัดหยังก็พอพอสิรู้แล้วล่ะเนาะพ่อเนาะ
<laughs> อืม
ถ้ามันมีต้นมันติดมาก็คือตัดไว้จักคืบหนึ่งเนาะพ่อ
นี่แหละนี่
เออ ประมาณนั้นล่ะ
เอาไว้ ประมาณจักเส้น
ประมาณจักเซนล่ะพี่น้องนะ
มันมันก็สิแม่นมันเหยียบยี่สิบเส้นพุ่นว่ะเพราะว่าเฮาสิได้มัดถุงได้
อืม อืม
วิธีเฮาก็ไปซ้ำนี่แล้วมันประมาณมัน
เออ ประมาณเอา
เออ
โอ
บ่ได้อิหยังมากมายหยังดอก
้ จ้ะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งวิธีเฮ็ดข่า แต่ว่าว่าอัปเดตราคาข่าก็บ่แม่นเนาะพ่อเนาะ เพราะว่าราคาบ่แม่นข่าเหลืองอะนะ
บ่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  บ่
อันนี้มันเป็นข่าโคมแล้วว่ะ
หาขาวใหญ่
เออ กิโลละซาวกว่าบาทก็ถือว่าพออยู่ได้ล่ะพี่น้อง
โอ้ย
อืม
แต่เฮาเฮ็ดนายากว่าซั่นมันได้พอสิบบาทอยู่บ่เดี๋ยวนี้โลหนึ่ง
โลด บ่บ่บ่ <laughs> ปีนี้แฮ่งสิบ่ได้ฮอดกินล่ะ
<laughs> โอ้ยบ่บ่บ่
อือ
ก็จังว่านี่แหละก็จังว่าได้มาคุมเอาจังซี่ล่ะ
เออ
สิ
ซื้อข้าวกินเอาเนาะพ่อเนาะปีนี้เนาะ
ห่วยมันสิเป็นไปตัว
อืม
ลงไปซองเมืองหน้าอุ้ยมันแรง
อืม จ้ะ
เอาจังสีตัว
อืม เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ขอบคุณพอใจหลายๆจากคลิปนี้จ้ะ
อืม อ่าอ่า อ่า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อผลต้นพันธุ์เรา
เออเออ
เราสิไปปลูกขยายไว้เรื่อยๆอีก
เอา
เออ
มันก็บ่ให้มันมีสิ้นสุดแล้วเนาะอืม
จ้ะ ถ้าขายเบิดก็คือเบิดไปเลยซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมันก็เบิดไปซื่อๆแหละถ้าเราบ่เอาพันธุ์ไว้
จ้ะ เออต้องต่อแนวต่ออันนี้มันไหวพี่น้อง
มันก็ซ้ำกันแหละก็เขาปลูกอืม
จ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีจ้ะ